มาลุ้น
สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 5จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 3หลักที่ 4หลักที่ 5 ออกรางวัล
ตอนนี้นะครับให้ FC แฟนคลับทั้งช่องมาลุ้นรางวัลนำกัน
ซื้อซื่อๆเจ้าเดียว
เลขหน้า 3ตัวครั้งที่1ค่ะ
นะครับ เอามาดามกับเจลอตเตอรี่
โดยเจ้าหน้าที่
สวัสดีค่ะ
คุยหยังกันอยู่นะ
จะนำลูกบอลออกรางวัลลูกบอลหมายเลขคละ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยพุ่นนะ
กันนะคะเมื่อท่านประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้วจะกดเปิด
เราเรื่องลอตเตอรี่
รางวัลเลขหน้า 3 ตัวพี่น้องภาพมาลุ้นรางวัลนำกันครับผมงวดวันที่ 16 กรกฎาคม
สัญญาณค่ะเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้านะคะและเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่
09 บ่เอาไว้
2567 นะพี่น้องเอา
ได้มาต่อตลับทุกสีเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะพร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้า 3ตัวครั้งที่ 1
นี่ครับ ลอตเตอรี่นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาล เอาลุ้นรางวัลเลขหน้า3ตัว แสงซองเนี่ยได้พี่น้องเด้อนะครับ แดดแน่นะครับแดดมันซองท่านผู้ชม นะครับ
ยุ่งอะไร
รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก
3 3
331
331
มันสิมีบ่เฮา
331
รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2พี่น้อง ครับเลขหน้ามีแต่631พี่น้อง
รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
0
01
1 1
เอา
0 1 1
บ่มีดอก
011
0 1
ท่านผู้ชมรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก
421
421
4 2 1
ผู้ใดได้เนาะ
ของเสาผู้ใดได้วะ
4 2
เอาท่านผู้ชมรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
0 1 8
6 1
โอ้ 6 1 8
1 8
8
บ่มีดอก
6 1 8ฟังอีกครั้งค่ะ
618
มันบ่
5นะคะออกรางวัลเลขท้าย2 ตัว
เอา ท่านผู้ชม รางวัลเลขท้าย 2 ตัว
ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้าย2 ตัวหลัก
ใจเต้นตึบ
นะ
หน่วยนะคะได้แก่
ๆสาธุ
ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะคะนางสาวมัทุรีโยคีค่ะผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานที่3ค่ะและหลัก10นะคะได้แก่รองศาสตราจารย์
ลุ่นน้ำกันลุ่นน้ำกันท่านผู้ชม
มันออกอีหยังก็เจ๊ว่างั้น 142 124 421เห็นบ่มึงดู
ดร. ธนภัทรปัจฉิมค่ะคณบดีโรงเรียนกฎหมายและการเมืองมหาวิทยาลัย สวนดุสิตค่ะพร้อมแล้วจะออกรางวัลเลข
เนาะ กลับกัน
สาธุเด้อปูเด้อสุกใส่อยู่ใส่สองตัวตรงๆเด้อปูเด้อสาธุ
ท้าย 2 ตัว
เอาพี่น้อง
97
นะ
รุ่นไปน้ำกัน
90
อยู่บ่ได้กินบ่เป็นแล้วบัดนี้
สุกใส่อยู่ใส่ให้ลูกให้หลานเด้อปูเด้อ หน้าที่ละทิศ
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่16กรกฎาคมพุทธศักราช
พี่อันพี่
เอา
2567เลขที่ออก
21
21
21
21
โอ้ย21วันนี้แม่
โอ้หนึ่งมีอีหลี
2 1 ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้าย
หนึ่งมีอีหลีเนาะ
21ท่านผู้ชม
2 ตัวงวดวันที่16กรกฎาคม
เอา
นั้นลูกบอลหมายเลขทั้ง6หลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วค่ะจากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใส
ท่านผู้ชม รุ่นจังรุ่นรางวัลที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะจังไปเบิ่งน้ำกันสำนักใดแน่ให้ 21 นะครับโอ้ปูเสรีนี่ก็
ไปรับลูกบอลหมายเลขจาก
ส่วนมากเลขเข้ามันสิเข้าบน
14
ประธานกรรมการค่ะ
แม่นอยู่เจเนาะ
โอ้ท่านผู้ชมจังรอรุ่นรางวัลที่หนึ่งน้ำกัน
และเมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง6ลูกและเสี่ยง
นะครับผม
เอาท่านผู้ชม
ลูกบอลครบแล้วนะคะต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในค่ะเพื่อแสดงให้
เอาท่านผู้ชม มารุ้นรางวัลที่หนึ่ง น้ำกันได้อพี่น้องเด้อ สาธุเด้อปูเด้อ
ผู้เข้าชมการออกรางวัล
เอาอีกแล้ว
สุกใส่อยู่ใส่สามตัวตรงๆเด้อปูเด้อสา
ได้ทราบพร้อมกันทั้ง 6หลักค่ะ
ธุ
สองตัวก็เอา
ว่าได้กินได้ท่าได้สิเขาพรรษาแล้วเนาะ
จังว่าอยู่เนาะแม่นอยู่
ท่านประธานนะคะได้ทำการเปิดตลับบรรจุลูกบอล
เอาท่านผู้ชม
เรียบร้อยแล้วนะคะสามารถแสดงผลรางวัลได้แล้วค่ะ รางวัลที่1งวดวันที่16กรกฎาคมพุทธศักราช2567เลขที่ออก
3 6 7
3
อุ้ย
7 3 3 6 3 6 7
ฮะ 336
336
3 3 6ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลที่1
ตายแล้วเฮาเจ
336
งวดวันที่ 16
มันดัง 39
โอ
กรกฎาคมพุทธศักราช
้ท่านผู้ชม
มีแต่3 กับ6มึง
โอ้ยเนาะ ผู้
2567
ดู
ใดล่ะ
เลขที่ออก
36
บ่ได้ซื้อบ่เข้าเลยเฮา
3 6 7
โอ้ยเนาะ
36
3
บอกเขา
พี่น้อง
3
เลย
โอ้
ตาย
6
โอ้
ละบาดนี้
โดยที่รางวัลที่1นะคะมีรางวัลข้าง
เอาท่านผู้ชม
เอา
เคียงรางวัลที่1
นะครับ
ซื้อ 39
จำนวน2 รางวัลค่ะ
336พี่น้อง
เลขที่ถูกรางวัล
เอา
ละ
คือ
ได
เลขปู
3 6
้
72เลยเด็เลขไม่มีที่ไปนั่นดิ
7 3 3 5 3 6 7
336
เออเขา
3 3 5และ
เลขปู 72อยู่
3 6 7 3
เอาท่านผู้ชมไป
โอ้ยเนาะ
3 7 3 6 7
เบิ่งน้ำกันนะครับผม เอาท่านผู้ชม
4776 004776 รางวัลที่2 ครั้งที่2 ได้แก่
นะครับ งวดนี้ข้อพับข้อเวียงขาอ่อน
เจกับอ่อน
ท่านผู้ชม
347960 347960 รางวัลที่ 2 ครั้งที่ 3 ได้แก่ 886001
มาดามกะข้อพับ เอาเดี๋ยวเบ้าเท่าจะไปสรุปให้พี่น้องสำนักใดแน่ นะครับ เป็นกำลังใจพี่น้อง
886001 รางวัลที่2 ครั้งที่4
เอาสู่กันต่อเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันชมนะครับสำนักไหนแน่ที่เขานะพี่น้องเนาะพี่กรองนะครับเซียนคำนวณหญิงพี่น้อง นะครับแตกบนล่าง บ่าวเถายังเขาอ่อนบ่หายพี่น้อง <laughs> โอ้ยนะครับเขาอ่อน
สมกับเพิ่นมั่นใจล่างอีหลีเนาะค่ะ
นะครับ เพิ่นว่าล่างนี่2นะครับหลัก2เลยนะครับมี2เพิ่นให้1 2มา2 1บนเพิ่นเน้นให้3 6ตรงๆกับ1 5นะครับ พี่กรองท่านผู้ชมนะครับเซียนคำนวณหญิงแม่นของเพิ่นอีหลีนะครับจะพาไปรับชมตองวัดท่านผู้ชม นี่ครับพี่กองท่านผู้ชม ปู72นะครับ อันนี้สูตรไม่มีที่ไปนะครับที่ปูให้ตั้งแต่ตองวดนะครับ36ตรงๆเอาลืมวงให้ 36 ตรงๆ อันนี้ชุดที่ปูไห่ตองวัดด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ปู่72นะครับ วิ่ง 2 กับ 3นะครับ โอ้ นะครับ 3 นี่มา 36 2 มา 21 นะครับ เด่น 2 กับ 3 นี่มาถึงบนล่างครับ ปู่72ท่านผู้ชม อันนี้ชุดในตารางปูนะครับ อันนี้เป็นสูตรในตาราง 1 กับ 2 กับมาอยู่ครับผม อันนี้สูตรไม่มีที่ไปนะครับ4คู่ท่านผู้ชมนะครับ เอาเดี๋ยวจังไปรับชมตองวดนะครับผม ในตารางกับมา1 1กับ 2ครับแต่ว่าโค้งสุดท้ายปูเนี่ย70
หนึ่งกับสอง
71 80 81ท่านผู้ชมนะครับ0 0 2โอ้นะครับปูประจับ 1 2ท่านผู้ชม
เนาะค่ะมัน
เอา0 มาใส่ถ้าปูจับ
จับหนึ่งสองแล้ว
1 2เนี่ยท่านผู้ชมนะครับ1 2 2 1ครูบาวัดป่านะครับครูบาให้วงตัวนี้เลยครับ124ครูบาว่าผู้ใดมัก12นี่ตัดเอาครูบาว่าบ่ตัดให้มันหลายตัวนะครับท่านผู้ชมนะครับ12มา12นะครับท่านผู้ชมมา12พระบวชใหม่ท่านผู้ชมพระบวชใหม่อันนี้ของครูบา1221พระบวชใหม่ชุด16คู่ เน้นบนกันล่างนี่พี่น้องนะครับหลัก1 1 2มา2 1ท่านผู้ชม
เพิ่นก็เน้นอยู่ค่ะว่าถ้าเป็นล่างจะมาตัวกลับ
เห็นไหมครับผม1
ค่ะ
2มา2 1นะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับมาตราหลักสิบบนพี่น้องเห็นไหมครับหลักสิบบน3นะครับหลักหน่วยบ่เข่าท่านผู้ชมนะครับ1กับ2มานำกัน6กับ3มานำกันท่านผู้ชมนะครับมีแต่3 1บ่มี2 1แต่ว่าหลัก10บน3ถือว่าแม่นของเพิ่นอยู่ครับผมนะครับพระอาจารย์วัดป่านะครับเพิ่นฝันนี่ครับผมฝันว่าวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์นะครับจำทะเบียนได้183636ตรงๆพระอาจารย์วัดป่านะครับผมเซียนดินนะครับเปิดตัวงวดแรกนะครับผมเปิดตัวงวดแรก3663วิ่งบนวิ่ง6วิ่งล่าง7กับ1นะครับโอ้เหล็กวิ่งกันมาถึงบนทั้งล่างนะครับบน63มา3ให้63มา36ล่างให้1อยู่พี่น้องบ่มี2 1นะครับก็ถือว่าแม่นเปิดตัวงวดแรกก็ถือว่าแม่นนะครับ3663นี่ครับชุดบนของเซียนดินนะครับเลขวิ่งล่างกับแม่นของเพิ่นเปิดตัวถือว่าแม่นปูนอนสวรรค์นะครับเลขวิ่ง1กับ9นะครับบ่ได้จับให้2 1เลขดับปูเห็นไหมครับปูว่าดับ50ดับแม่นดับ10งวดแล้วนี่งวดที่10น่าจะเป็นงวดที่10แล้วท่านผู้ชม
ค่ะแม่นค่ะงวดที่10
ปูโนนสวรรค์เลขวิ่งปูกับแม่นอยู่นะครับวิ่งเด่น1กับ9นะครับตะวันเลขดับนี่ดับแม่นดับเอาอยู่โอ้นะครับจับคู14 15 16นะครับบ่มี12ท่านผู้ชม ปู่578พี่น้องนี่ครับ เลขปูมาตัวนี้อยู่เด้อท่านผู้ชมเด้อมือไปงานสวดอภิธรรมปูนะครับผมนี่ครับ ปูมาบอกร่างทรงนะครับ932ละเพิ่นวาย่ำนะครับ9นี่กับ6ไว้นำนะครับ93 92 63 62นี่ครับมา6336นะครับอันนี้ที่ไปงานปูนะครับปูมาบอกร่างทรง นะครับ63มา36นะครับท่านผู้ชมและก็มาเลขทะเบียนที่มาส่งปูอยู่วัด6838นี่ครับถ้าตัดก็จะเข้า6336อยู่ที่พี่น้อง นะครับโอ้ยปู นะครับ สูตรทำเงินนะครับงวดที่แล้วเด่น8กับ9มานำกันนะครับงวดนี้1กับ2มาด้วยกัน นะครับ63นี่ครับ มา36มาตัวตัดปูเด่นนี่61 62 63ตัดประสัน นะครับมาตัวตัด63มา36นะครับวิ่ง1กับ2มาด้วยกันมา21นะครับเลขเด่นนี่โอ้สูตรทำเงินนี่ถือว่าแม่นท่านผู้ชมนะครับผมเอาจะพาไปรับชมต่องวด นะครับปูสายตัดอันนี้ชุดนี่ก็แม่นนะครับชุดบนนี่เห็นไหมครับงวดที่แล้วให้บน8กับ9ให้8 9ตรงๆมาล่างงวดนี้ให้1กับ2ให้เด่นนะครับ2 1มานำกันมาล่างพี่น้องเด่นล่างเด่น2นี่แม่นอยู่โอ้ปูคือบ่จับใส่2 1เนาะพี่น้องเนาะปูสายตัดนี่ถือว่าแม่นนะครับผม ปูธุดงค์กลางป่าสูตรปูนี่กับเขาในตารางครับ1 2 2 1นะครับจับคู่ให้บ่เขานะครับแต่ว่าในสูตรนี่ปูว่าสูตร6ตัวนะครับจับเอาในนี่นะครับผมพ่อใหญ่ยาวมาตรา2พี่น้องให้20บ่มี21นะครับพ่อใหญ่ยาว พ่อศักดิ์นะครับ บน389หลัก10หน่วย467นะครับ บ่ได้จับ36ท่านผู้ชมจับแตะหลัก8หลัก8หลัก9ขาดหลัก3หลักเดียวบ่จับ ถ้าจับกับ36ตรงๆพ่อศักดิ์ นี่ครับ10ล่าง2 3 4 6 9มา2อยู่พี่น้อง เน้นให้2หามา2 1หลัก10ล่างพ่อศักดิ์ก็ถือว่าแม่น พ่อช่างคมพี่น้องโอ้ยมาตะวิ่งหนึ่งพี่น้องเข่า2งวดติดงวดที่3นะครับ เป็นกับฝันคักฝันแน่นะครับ มาตะวิ่งหนึ่งได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับผม ปู38นะครับปู38ดับบน1กับ0ดับแม่นพี่น้องดับล่าง0กับ6นะครับดับแม่นของปูอยู่ท่านผู้ชมจับคู่ไม่เข้านะครับดับก็ถือว่าดับอยู่ นะครับ70กว่างวดแล้วนะครับบนดับ1กับ0ล่างดับ0กับ6นะครับ ปู
ปู่เสรี
สายลับอันนี้ปู่เสรีพี่น้อง
ค่ะ
สองตัวมาตัวนะครับ มาแต่หนึ่งนะครับมา21ท่านผู้ชมจะเป็น41ก็ได้เนาะ
เนาะ
โอ้เอาท่านผู้ชมนะครับผม ดีใจกับผู้ถูกรางวัลท่านผู้ชมนะครับบ่าวเฒ่า นะครับสลบเอาเป็นว่า <laughs> ขาพับข้ออ่อนพี่น้องเอ้ยนะครับผม เอา สู่ต่อบ่ครับนะครับเอาสำนักไหนเขานะครับจะพาไปรับชมตองวดด้วยพี่น้องเด้อนะครับมีเขามีหลุดนะท่านผู้ชม เลขถูกบ่าวเฒ่า379บ่าวเฒ่ากับเขียนให้น้ำอยู่376นะครับตัดโอ้นะครับ เอาครับพอกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ